หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่อง วิทูรสายจวดเพชรลำเพลินครับ กับบรรยากาศ หน้างานครับ อยู่ที่บ้านตลาดไซ ตำบลตลาดไซอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง เอามาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีช่วงนี้เป็นยังไงสถานที่ จะทำการแสดงคืนนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ ขึ้นฉากแล้วครับ เหลือติดไฟอย่างเดียวช่วงนี้ครับ เป็นสนามปูนครับ เสียงเพลงมาเลยครับโอ้ย <laughs> สถานที่งามครับเลยตั้งได้ง่ายครับมื้อนี้ ฮะ เป็นไง ฮะ
นี่ครับ
แล้วไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวติดเพชรจบ
มักบ่สถานที่จังซี่
มาอยู่
<laughs> ตั้งง่ายครับสิ
โซตังที่อันนี้เห็นว่าเงินเงินเพิ่นเริ่มบอกว่าจะตีเป็นยาง
แม่นแม่นอย่าให้บังเขา
ห้องเป็นยาง
เขาจะถือโอกาสเบิ่งนำ
เอาสองตัวเลย เอาไปไทย
แม่ค้าแม่ขายก็มาแล้วครับ แม่ค้าแม่ขายมาแล้ว เนี่ยครับโอ้เพลงติดลิขสิทธิ์อีกแล้วเพลงก็ได้ แดดพี่น้อง ลืมผ้าขาวม้าครับโอ้ย หน้าแหล่บัดเด้ โอ้ แม่ค้าแม่ขายเตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องบริเวณงามครับ เนี่ยครับโอ้สวยงาม มาเดินพี่น้องเฮาอำเภอประทายอำเภอใกล้ๆมาให้กำลังใจครับ สัมปฉลองกฐินนี่เพิ่นครับมื้ออื่นเพิ่นก็ทอดถวาย เนี่ยครับเป็นยังไงสวยงาม ลำเพชรลำเพลิน บ้าน ตลาดไซเฮามีสามหมู่ครับบ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่ ลานเพลินตรงนี้ หมอลำสิมาลงตลอดครับ แถวนี้ครับ เนี่ยครับพุ่นถนนใหญ่อยู่ตรงพุ่นครับ หลังต้นไม้ครับ หลบเสียงเพลงครับ หอดบ่เนาะเสียงเพลงตึมๆ โอ้ย แดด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  สังกะสีครับกลางแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครับเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง สถานที่มันงามมันก็ตั้งง่ายครับพี่น้อง สถานที่มันกว้างสถานที่มันเสมอ ตั้ง สามสี่ ชั่วโมงก็แล้วครับ ถ้าไปเจอหมองอย่างยากมันก็ยากครับ จริงๆแล้วถ้าเจอหมองดีๆมองเรียบๆโล่งๆเนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวครับตามเวลาที่กำหนดไว้ครับ ไม่เกินสี่ชั่วโมงก็แล้ว ครับ พี่ก็เป็นวัดครับ แดดแห้งครับ เมื่อคืนนี้อีเกิ้งบักงามเลยครับเมื่อคืนนี้ บรรยากาศน่าจะ ราบรื่นแล้วครับเพราะว่า <coughs> ที่เข้าหน้าหนาวแล้วครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ราบรื่นราบรื่น คลิปก่อน นะครับ อ่า สังกะสีสังกะสี ยายสังกะสีเฮ็ดเวียก
ตัวมันยัง บ่ได้อยู่ หมอลำเจนนครเด้ ต้นไม้ต้น
ปีน
วัดสิบบาท
ปีนปีนต้นมะพร้าวตีแต่ก่อนเนี่ยพี่น้องเอาต้นไม้ไปทางไหนครับ นั่นละพิง
เอาขอบเล่นวะ
ขอบเสาไฟเนี่ยตีเสาไฟไปเลยปึ๊บปึ๊บ พุ่นละไล่ไปพุ่นเลย <laughs> อ่าพี่น้องมากำลังใจครับ
ใส่กับใส่ยากเลยนะก็ตี
เนี่ยบ้าน กำนันพยาบาลก็อยู่แถวนี้เนาะครับดิของกระจายข่าว เนี่ยหลังเวที นะครับ สีก็จะกลางจากนี้ไปเลยครับ เอาใจได้ฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง มาลำเพชรลำเพื่อนครับ อยู่ใกล้อยู่ไกล มาเป็นกำลังใจเด้อครับเอา ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินน้ำครับ เป็นช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามน้ำนะครับ เอาเข้ามาเบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำ